วันนี้จะพามาดูอาชีพออกงานแทนคุณ
ก็มีอยู่หลายงานครับ เช่นงานบวชงานแต่งงานศพหรือแม้กระทั่งไปสัมมนาอบรมหรือว่าไปรับรางวัลแทนก็มีครับผม
ไปงานไหนไม่มีผิดทีม มีชุดพร้อมเข้ากับทุกสถานการณ์
ธีมสีก็มีครับผมแล้วแต่ว่าเช่นงานศพก็ธีมสีดำอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตก็สีขาวครับผมถ้าเป็นงานแต่งก็อาจจะเป็นสีแดง
ครับ
สีฟ้าอะไรพวกนี้ครับแล้วแต่ผู้ว่าจ้างเลยจะให้เราใส่ชุดสีไหนไป
อ๋อ
แล้วเลี้ยงแบบเต็มที่เลยนะครับผมฮะอาหารก็เป็นอาหารต่างชาติอาหารพวกสเต็กพวกปลาคาเวียร์อะไรพวกนี้อย่างดีเลยเหมือนกับเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเขาอะครับผม
โอ้โฮ นับหนึ่งถึงล้านครับ วันนี้ปุ๊บปั๊บจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกงานหนึ่งครับ เป็นงานออกงานแทนคุณอ่าฟังอย่างนี้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำความรู้จักเลยครับ เพราะว่าทุกคนไม่ว่าจะคุณไม่ว่างติดธุระป่วยไม่สบาย วันนี้ออกงานแทนคุณจะเป็นตัวช่วยเป็นทางเลือกให้กับทุกๆคนครับ ไม่ต้องกังวลครับว่าจะโดนโกงโดนหลอก เพราะว่าตลอดทั้งงานที่พี่ตัวแทนของเราเนี่ยออกไปจะมีการอัปเดตตลอดเลยครับ ถ่ายคลิปถ่ายรูปมาให้อยู่จนจบงาน แล้ววันนี้เราอยู่กับเจ้าของเพจออกงานแทนคุณครับ พี่ Pavaris สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ Pavaris ครับ อยากจะถามพี่ Pavaris ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะมาทำเพจออกงานแทนคุณเนี่ยทำอะไรมาก่อนครับ
ก่อนหน้านี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวการค้าเล็กๆน้อยๆครับผมฮะอาทิเช่นจำหน่ายพวกเครื่องสำอางสบงสบู่อะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็รับจ็อบอย่างอื่นทั่วไปครับผมฮะ
แล้วจุดเริ่มต้นอะไรทำไมอยู่ดีๆเราเป็นแบบนักขายมาก่อน แล้วเรามาทำเพจออกงานแทนคุณนะครับ
คือจุดเริ่มต้นเลยก็คือว่าผมเป็นจิตอาสามาก่อนนะครับแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับด้านการเมืองช่วยเหลือสังคมมาด้วย
ครับ
นะครับแล้วพอดีเราก็มันเป็นช่วงจังหวะของโควิดด้วยนะครับผมเราก็ออกงานออกงานช่วยเหลือสังคมเราก็มองเห็นจังหวะหนึ่งจังหวะคนที่เขาไม่สามารถที่จะไปงานได้ช่วงเขากลัวเรื่องโควิดใช่ไหมกลัวการติดเชื้อโรคนู่นนี่นั่นไปนะฮะเราก็เลยลองมองแล้วอย่างเราช่วยเหลือสังคมเราออกงานบ่อยนะครับเราก็เลยลองมองว่าเอ๊ะตรงส่วนเนี้ยมันน่าจะสร้างรายได้ให้กับเราได้มั่งไหมเพราะว่าบางคนบางทีนะครับผมเอ่อเขาอาจจะมีงานชนงานที่เช่นญาติฝ่ายพ่อเขาอาจจะเสียหรือไม่ก็ญาติฝ่ายภรรยาเขาอาจจะแต่งงานอะไรแบบนี้แต่เขาก็ไม่สามารถปลีกวิเวกไปเองได้ใช่ไหมครับผมปลีกตัวไปได้นะฮะเขาอาจจะฝากเงินไปแต่มันก็ไม่เหมือนกับเราไปเองนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองตรงจุดนี้ขึ้นมาครับผมมันสามารถสร้างรายได้เราไปเป็นตัวแทนให้เขาดีฝ่าไหมแล้วก็เราสามารถ
ครับ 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 ครับ
ทำแทนหน้าที่ผู้ว่าจ้างไปได้ด้วยครับผมเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อครับ ก็ยังว่าแหละครับ เหมือนเวลาเลิกงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่เงี้ย มันมาทีเดียวพร้อมกันหลายๆงานใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ครับผมฮะ
อ๋อ แล้วเวลาเราไปอย่างเงี้ยครับ งานแบบไหนบ้างที่ผู้ว่าจ้างจ้างเราไปครับ
ก็มีอยู่หลายงานครับเช่นงานบวชงานแต่งงานศพหรือแม้กระทั่งไปสัมมนาอบรมหรือว่าไปรับรางวัลแทนก็มีครับผมฮะ
รับรางวัลแทนก็มี พอเราไปถึงแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างหรือเราแค่เข้าไปร่วมงานเฉยๆครับ
ก็ต้องคุยกับผู้ว่าจ้างด้วยว่าผู้ว่าจ้างจะให้เราทำหน้าที่อะไรนะครับโดยเฉพาะเช่นงานรับรางวัลใช่ไหมครับผม
ครับ
เราก็ไปแล้วก็เราไปเหมือนเหมือนเป็นตัวแทนเขาเลยครับไปในงานนั้นๆเลยครับแล้วไปบอกชื่อเช็คชื่ออะไรแล้วก็ไปเตรียมตัวสำหรับการขึ้นรับรางวัลที่นั่นครับผม
แล้วมีแบบว่าเราจะต้องแบบไปกล่าวไปพูดอะไรในงานด้วยไหมครับเนี่ย
ก็มีแต่อาจจะไม่มากครับผมเพราะเราเป็นตัวแทนแต่เราไม่ได้เน้นตรงส่วนนั้นครับผม
ครับ เห็นว่างานศพนอกจากไปร่วมงานแล้ว เรายังมีภารกิจทำด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ยังเห็นว่าต้องไปทั้งทอดผ้าไตรอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ด้วยครับผมฮะถ้าผู้ว่าจ้างก็ต้องการให้เราขึ้นทอดเราก็สามารถขึ้นทอดพาดแทนผู้ว่าจ้างนั้นได้ครับผมฮะ
อืมแล้วอย่างงานบวชอย่างเงี้ยครับ พี่ต้องไปแห่นาคกับเขาไหมเนี่ยครับ
ก็ต้องไปครับผมถ้าผู้จ้างให้เราอยู่แห่นาคจนจบงานก็ต้องอยู่เลยครับผมฮะ
โอ้มีอย่างนี้ด้วย
ครับใช่ ครับผมฮะ
อยากถามว่าต้องไปปลงผมนาคด้วยไหมครับเนี่ย
ก็มีครับผมฮะ
ต้องไปปลงด้วย
ใช่ถ้าเราไปเป็นตัวแทนเหมือนไปตัวแทนของญาติของเขาอีกทีหนึ่งเราก็ต้องไปปลงแผน
ครับ
ครับผมฮะ
อ๋อเราพอเราเราเราทำงานอาชีพออกออกงานแทนคนอย่างเงี้ยครับ เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราเตรียมมาเยอะไหมครับเนี่ย
โอ้เยอะเยอะมากเลยครับผมสิบยี่สิบชุดได้
โอ้โหสิบยี่สิบชุดได้
ครับผมใช่ครับผมฮะ
มีธีมสีมีอะไรอย่างนี้ด้วยไหมครับเนี่ย
ธีมสีก็มีครับผมแล้วแต่ว่าเช่นงานศพก็ธีมสีดำอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตก็สีขาวครับผมถ้าเป็นงานแต่งก็อาจจะเป็นสีแดง
อ๋อ ครับ
สีฟ้าอะไรพวกนี้ครับแล้วแต่ผู้ว่าจ้างเลยจะให้เราใส่ชุดสีไหนไปครับผมฮะ
เรานิยามงานของเราเป็นยังไงอะครับ
เอ่อนิยามงานของเรานะครับผมคือเรามองในแง่คือคนคนส่วนใหญ่เนี่ยครับผมเวลามีภารกิจเรื่องงานต่างๆบางทีจังหวะชีวิตอาจจะงานมันชนงานหลายๆงานเช่นงานบวชงานแต่งงานศพแบบซ้อนกันสามงานเลยแล้วเขาก็ไม่สามารถหรือไม่อาจจะมีลูกน้องอ่ะให้ลูกน้องไปแต่ถ้าไม่มีลูกน้องครับเขาจะให้ใครไปถ้ากรณีงานสามสี่งานเนี่ยเป็นงานญาติกันจริงๆใช่ไหมครับถ้าเราไม่ไปหรือเราฝากเงินไปมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาก็น่าเขาก็น่าจะมองเห็นตรงให้ตรงส่วนเนี้ยให้ให้ผู้แทนไปร่วมงานนั้นจะดีฝ่าไหมและอย่างหนึ่งผู้แทนนี้ก็ไม่ใช่การแต่งกายก็จะดีให้คือให้เกียรติทั้งผู้ว่าจ้างด้วยแล้วก็เจ้าภาพในงานนั้นๆด้วยครับผม
ครับ อืม ไปไกลที่สุดที่ไหนครับพี่ Pavaris
เอ่อตอนนี้ครับผมก็ปริมณฑลนะครับผมฮะแถวสมุทรปราการอะไรพวกนี้ครับผมแต่ก่อนหน้านี้ก็มีแถวสุราษฎร์นะครับผมแต่ว่าคุยกับผู้ว่าจ้างแล้วมันค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะก็เลยก็เลยยังไม่ได้รับตรงส่วนนั้นครับผม
ทีมงานเราเนี่ยครับมีแค่ตัวพี่คนเดียวใช่ไหมครับ
ตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าหกคนครับผมฮะมีห้าคนครับผมที่ช่วยๆกันอยู่ครับผม
โอ้ห้าหกคน ก็คือแล้วแต่ว่าผู้ว่าจ้างจะคอมมิตว่าเราจะต้องไปกี่คน
ใช่ ครับผมใช่ครับผมฮะ
อย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อราคาล่ะครับหลายๆคนสงสัยว่าถ้าไปงานอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้หนึ่งเสื้อผ้าการเดินทาง
ครับ
ราคาจ้างแพงไหมครับเนี่ย
ก็ถ้าไม่ไกลมากก็อยู่ที่ประมาณเริ่มต้นที่ห้าร้อยเช่นไปงานศพนะครับก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงไปฟังพระสวดอะไรแบบนี้จนจบงานครับผมฮะ
อืม
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นงานงานงานศพที่จะต้องอาจจะมีทอดผ้าด้วย นะครับผมก็อัพไปอีกราคาหนึ่งและขึ้นอยู่กับวันด้วยนะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไหมหรือช่วงเวลาช่วงนั้นเป็นช่วงที่รถติดมากขนาดไหนด้วยครับผม
แล้วสูงสุดประมาณเท่าไหร่ครับที่เคยรับมา
จำนวนงานใช่ไหมครับผม
ครับ
ก็ประมาณรวมๆสามงานครับผมฮะเช้ากลางวันเย็นเลย
โอ้เช้ากลางวันเย็นในหนึ่งวัน
ครับผมใช่ครับ
งานหนึ่งมีงานที่ได้เยอะที่สุดเท่าไหร่อะครับ
ถ้าจำไม่ผิดประมาณ
ราคา
เอ่อเกือบเกือบสามพันได้ประมาณสามพันครับผมอะ
กี่คนครับเนี่ยงานเนี้ย
คนหนึ่งเลยเพราะตอนพอดีตอนนั้นเขาว่าจ้างให้เราไปขึ้นรับรางวัลเนี่ยแต่เขาต้องการให้เป็นชาวต่างชาติแล้วบังเอิญเราก็มีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติด้วยเราก็เลยไปคุยให้กับเพื่อนคนนี้ฟังเขาก็สนใจ
ครับ
อยากจะร่วมงานตรงส่วนนี้ด้วยครับผม
อ๋อเขาก็เลยรับงานกับเราไปเป็นตัวแทนรับรางวัล
ครับผม ถูกต้องครับผมฮะ
อ๋อ ลูกค้าเราได้มาจากไหนบ้างอะครับพี่ Pavaris
ลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการบอกต่อครับหรือไม่บางครั้งก็มีการลง ad ลงโซเชียลมั่งครับผมฮะ
มีงานไหนที่ประทับใจไหมครับ
งานประทับใจก็น่าจะเป็นงานที่ผู้ว่าจ้างให้ไปเป็นตัวแทนรับ รับรางวัลเลี้ยงฉลองครับผม
อืม
ครับผม
รับรางวัลเลี้ยงฉลองทำไมทำไมประทับใจในงานนั้นครับ
ใช่คือ คือผู้ว่าจ้างเนี่ยคือให้เราไปแล้วก็ให้เราแบบเลี้ยงเหมือนเราเป็นลูกค้าเขาอะแล้วเลี้ยงแบบเต็มที่เลยนะครับผมฮะ
อ๋อ
อาหารก็เป็นอาหารต่างชาติอาหารพวกสเต็กพวกปลาคาเวียร์อะไรพวกนี้อย่างดีเลยเหมือนกับเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเขาอะครับผม
โอ้โฮ
ครับผม
อันนี้ก็คือ
อันนี้คือ คือถ้าเราไปจ่ายเองเราคงไม่จ่ายครับผมเพราะว่าคอร์สหนึ่งทีคอร์สหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าห้าพันต่อคน ขนาดนั้นเลยครับผม
อืม แต่งานนี้คือเราได้รับเกียรติจากผู้ว่าจ้างไปแทนเลย
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผมฮะ
โอ้โฮน่าสนุกมากเลยครับ แล้ว feedback จากคนว่าจ้างผู้ว่าจ้างเราอย่างเงี้ยครับ เป็นไงบ้างครับพี่ Pavaris
ก็ค่อนข้างจะโอเคครับผมแล้วขอบคุณเรามากเลยที่ช่วยแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้
แล้ว feedback จากผู้ว่าจ้างเราเห็นมาแล้ว แล้ว feedback จากคนที่เห็นในสื่อโซเชียลใน TikTok Facebook อย่างเงี้ยครับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับผมฮะ
Pavaris
ก็มีทั้งคนที่ชอบนะว่ามีธุรกิจใหม่ๆแปลกใหม่ดีนะอะไรแบบนี้หรือแม้แต่กระทั่งดราม่าก็ยังมีนะไปในงานนี้ต้องเสียตังค์แล้วก็ไปกินฟรีด้วยเหรออะไรแบบนี้ก็มีครับผมฮะ
อืม อ๋อ แต่จริงๆมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องไป
ถูกต้องใช่ใช่ครับ
คือเรื่องกินน่ะมันคือเรื่องปกติแล้ว เพราะว่าเราไปในฐานะแขกท่านหนึ่ง
ถูกต้องครับผมฮะ
อย่างคนที่ดูอยู่ตอนนี้ครับสนใจอยากจะ
ครับ
ติดต่อพี่ Pavaris ให้ไปออกงานแทนหน่อยนะครับ ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะครับก็มีเพจออกงานแทนคุณนะครับพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ
ในเพจนั้นก็มีเบอร์โทรก็โทรมาได้
ใช่ครับผมฮะ
แล้วถ้าสมมติว่าเขาอยากจ้างออกไปแบบต่างประเทศอย่างเงี้ยไปได้ไหมครับเนี่ย
อ๋อถ้าผู้ว่าจ้างมีเงินก็ไปได้ครับผม
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ว่าจ้าง
ครับผมฮะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ สนใจนะครับ อยากมาทักพูดคุยนะครับ เข้ามาได้ที่เพจออกงานแทนคุณนะครับ พิมพ์เข้ามาเลย พิมพ์ง่ายๆ เจอเลยครับ เป็นรูปพี่ Pavaris นะครับอยู่ด้านในเพจนะครับ
ครับผม
เห็นรีวิวต่างๆนะครับ หรือว่าอยากจะพูดคุยโทรศัพท์สายตรงเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ได้เป็นความรู้ใหม่ๆนะครับ ว่าเราเนี่ยในประเทศไทยเรามีอีกหนึ่งงานนะครับ ที่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วหลายคนยังไม่รู้จักนะครับ วันนี้เราพามาทำความรู้จักแล้วนะครับสำหรับครั้งหน้านะครับ นับหนึ่งถึงล้านของเรานะครับ จะพาทุกคนไปรู้จักกับอาชีพอะไรนะครับ ต้องรอติดตามชม วันนี้ต้องขอบคุณพี่ Pavaris อย่างมากเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ